สวัสดีค่ะ วันนี้มากับงานออกแบบนะคะ งานชิ้นนี้เป็นการออกแบบงานปักนะคะ ลูกค้าต้องการเป็นช้างสามเชือกนะคะ ก็คืออารมณ์ประมาณแบบพ่อลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ต้องเป็นช้างพ่อลูกเพราะว่ามีงาเนาะ มีงาก็ต้องเป็นตัวผู้นะคะ แล้วก็แต่ว่าตัวลูกช้างเนี่ย นิงก็จะให้ตัวหนึ่งมีงาตัวหนึ่งไม่มีงาเนาะ มันก็จะได้ดูแบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งหมดเป็นช้างทรงเครื่องนะคะ ก็คือจะมีเครื่องทรงบนหัวบนหลังอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าในกลางๆคลิปนะคะ ถ้าดูไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ๊ะตอนใกล้ๆจบคลิปอะค่ะ มันจะเป็นช้างตัวใหญ่ที่ชูงวงขึ้นมาใช่ไหมคะ ทีนี้มันเกิดจากสาเหตุนี้ค่ะ คือนิ้งก็วาดปกตินี่แหละ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าดู ทีนี้ลูกค้าต้องการให้ช้างตัวใหญ่สุดอะค่ะ เขาชูงวงขึ้นมากกว่านี้นะคะ นิ้งก็เลยแก้ แต่ทีนี้ต้นคลิปอะค่ะ มันไม่สามารถย้อนกลับไปถ่ายใหม่ได้แล้ว เพราะว่างานมันถูกวาดเสร็จแล้วเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ๊ะ ตอนต้นคลิปทำไมวาดเหมือนกับช้างงวงเอาลงใช่ไหมคะ พอดูไปตอนเสร็จแล้วช้างเอางวงขึ้นนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เองนะ ก็คือตัวที่ใกล้ๆเสร็จใกล้ๆจบคลิปอะค่ะ เป็นอันที่เราแก้ไขแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ใช้ดินสอร่างปกติเลยค่ะ ดินสอกดธรรมดานี่แหละ แล้วก็ร่างลงกระดาษนะคะ ส่วนเดี๋ยวเวลาที่เราจะไปเอาลงแบบผ้าค่ะ ด้วยความที่ขนาดงานใหญ่กว่านี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการเซร็อกขยาย แล้วก็เอาไปก๊อปปี้ลงง่ายกว่านะคะ แบบนี้เลยนี่ อันนี้คือขั้นตอนที่เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ detail ต่างๆ ก็คือลงประมาณนี้นะคะ เพราะยังไงเดี๋ยวเราไปปัก